เพิ่นเห็นมันหาเจ็ดแม่อยู่ในเทียนน่ะหายเทิงเทียนนั่นน่ะ
นี่หาเจ็ดอีกแล้ว
ห้าเจ็ด
อยู่ท้องเทียนตรงใดค่ะ ตรงใดสี่เห็นสี่เห็นบ้างนะ
เพิ่นในเครื่องเทียนนี่แหละเห็นเพิ่นเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เบิ่งดอกข่อยบ่ได้เบิ่ง
โอ้เพิ่นว่าหาเจ็ด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คณะจังหวัดมานะครับก็เอ้ยบ่ได้มาทำข่าว
รองเจ้าคณะจังหวัด มาเป็น
ให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ
ประมุขประธานพิธี
ไปค่ะไปเบิ้ง อ้าวนี่เด้นี่เด้ไปถามเพันดูเพันเห็นตัวใดเนี่ย
แม่โนดบ่
จ้าบ่ได้พ้อกันหลายวัน
หาแม่โนดจะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเริ่มถนัดเริ่มถนิดเริ่มถนิด
ไม่ได้เจอกันนาน <laughs>
กูก็บ่ไปกระซิบหัวใจแห่ห้าเลยดิ
ลืม
ลืมคักลืมแนวบ่เศร้านี่ยังวะ
พระอาจารย์เพิ่นบอกอยู่เพิ่นบอกอยู่แต่ว่าลืมก็เกิดว่าคิดพ่อจังได้พากันมาเนี่ย
สร้างแม่นบ่
บุญพลาบ่ถึง
เอา คือว่า
ฮะ
ขันน้ำมนต์อยู่ไส
ขันน้ำมันอยู่ใส่เฮืออาจารย์
เห็นบ่เจ้าเบิ่งไป เจ้าเบิ่งไป
เบิ่งแล้วเขาเห็นเป็นอันเดียวกันเบิดไหม
เจ้าเห็นหยังเอาอันเดียวกันหมดเอาถามสะก่อน
เจ้าเห็นหยัง
ฮะ
จังค่อยสิไปเบิ่ง
ปั๊บปั๊บให้พี่โนดพาไปเบิ้งนี่เราสิพาไปเบิ้งนะคะ
เจ้าเนี่ยทำเป็นตื่นกล้องเนาะ
<laughs> ยังมาชินกันอยู่ป่ะ
มันห่างเหินนะอันน้อยอาจารย์
อ๋อมันมันโดนแล้วแล้ว <laughs>
ห่างเหินเนาะอาจารย์เนาะ
สวัสดีครับตาเปิด
แต่เป้ยสวัสดีค่ะ
คุยด้วยคุยด้วย
ไปแม่นุชจะพาไปซ่องขันน้ำมนต์ เห็นเป็นตัวเดียวกันว่าสั่นถามว่าตัวใดเราก็บ่ท่านบอกไปเบิ่งเอาว่าสั่น
เราสิ
อืม
ลุงแม่ก็หาว่ามีแม่ล่ะแม่ถึงก็ใส่กะละมังวัดไปนะข้าวสารไอ้เขาหุงอ่ะ
โอ้แมงมันแมงมันคือสิออกหลายเนาะมื้อเช้านี่
ออกหลายอยู่จ้ะ
นั่น
โอ้
โอ้ยบ่ได้มาถึงยังมันเนาะ
เที่ยวเอาอยู่ใน
ใส่
นี่เทียนล่ะ
อยู่ใส่ค่ะโอ้
จ้า จ้า
เที่ยวเอา
นี่บอกค่ะ
จ้ะ
ปูเพิ่นอนุญาตแล้วเนาะค่ะเนาะจังไกลมา
เอานั่นออกไหม
เอาไม้อันนี้ออกมา
ไม่ออก
แน่ก็มาอั่น เว้าให้ฟังน้ำแน่
เอาคือบ่มาเว้าสู่ฟังแหน่ตัวใดแฮงแฮงเบิ่งบ่เป็น
เพิ่นเห็นมันหาเจ็ดแม่อยู่ในเทียนน่ะหายเทิงเทียนนั่นน่ะ
นี่หาเจ็ดอีกแล้ว
ห้าเจ็ด
อยู่ท้องเทียนตรงใดค่ะ ตรงใดสี่เห็นสี่เห็นบ้างนะ
เพิ่นในเครื่องเทียนนี่แหละเห็นเพิ่นเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เบิ่งดอกข่อยบ่ได้เบิ่ง
โอ้เพิ่นว่าหาเจ็ด
เป็นว่าอยู่ท้องเทียน
อืมอืม
มันเจ้าแต่ว่ามันก็งามอยู่เพิ่นถ่ายในไอ้โทรศัพท์น่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
เอาพี่น้องเห็นเป็นตัวใดกะ เบิ่งซอยกันเอา
แต่ว่าโมเพิ่นเห็นหาเจ็ดแมันละค่ะ
เบิดทุกคนเลย
ทุกคน
เห็นคนเบิ่งอยู่
ทุกคนเห็นเป็นตัวเดียวกัน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดแกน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 พี่น้องเอาเบิ้งน้ำกันไป
นี่ไงเลขห้า โอ้ย เห็นชัดเลยค่ะ
ฉันเขาแล้วเหรอจ้ะสามโมง
เอามือออก
นี่นะคะสี่ให้เบิ้งแล้วเด้อค่ะ
กว่า
อืม
ก่อนเพลง เห็นบ่
ใส่เอาสังสังเกตมองไหน
ใส่ห้าใส่เจ็ด
นี่เลขห้า ให้ดูเลขห้าก่อน
อืม
หาเจ็ดหาก่อนเด้อค่ะมันนี่ แต่ว่าเลขหา
เอาขออนุญาตพระอาจารย์นะครับเด้อ
ตัวใหญ่บ่หา
นี่เด้นี่เด้
ของ่อยเบิ่งทั้งสูงให้ตัว
เห็นปะ เห็นปะ
อื่นเพิ่นได้เบิ่งนำ
นี่ เลขหา
ตัวน้อยๆดำๆบ่
มาเบิ่งทางนี่แมน
เอาเบิ่งมองนั่นบ่
จักแล้วเห็นเนาะ <laughs>
หาเบิ่งแต่ลูกเทียน
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่เห็นเนาะค่ะ
ต้องแมนอยู่
เอาแล้วแต่
แต่ว่าเพิ่นกัดตาภายตามัน
แล้วแต่คนเห็น
แต่ว่ากะ
เป็นตัวเดียวกันนะ
จินตนาการ ค่ะ
ก็เพิ่นเบิ่งหมองอื่นเก็บเบิ่งมาเห็นเด้อ่ะเบิ่งผู้ใด
นนทิยาเห็นยัง
บ่ทันได้ซอง
เห็นหยัง
ไปจ้าไปซองนี่เด้ผู้เพิ่นซองขันน้ำมนต์แม่น
ส่องเลยส่องเลย นนทิยาเนี่ยคนแม่น
ให้เพิ่นซอง
เด็กอยู่เทิงน้ำตาเทียนนั่นแหละ
กันกับเพิ่นว่าอยู่เทิงน้ำตาเทียน
อืม
บ่เป็นตัวน้ำตาเทียนเด้
เอา
บ่
นั่นเสียแสดงว่า
คือว่าจังซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่เก็บเบิง
อยู่เทิงน้ำตาเทียนเลยคุณว่าผู้เพิ่นเบิ่งเป็นน่ะว่าแต่ว่าข่อยก็บ่เห็นดอก
ใส่แว่นก่อนสิ
สองตาบ่ชัดติแม่เอาสี่ตาติบัดนี้เดี๋ยวหาแว่นก่อนมา
ต้องต้องใช้สีตาบัด
<laughs> เริ่มใช้ เริ่มพากันจกแล้วค่ะจกซีตามาซอยด้วยนี่
อืม
<laughs>
เอาพี่น้องเห็นตัวไหนคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับ
เริ่ม น่าละวันนี้เริ่มซีตา ต้องใช้ตัวช่วย
คอมเมนต์คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เลย
เอาให้ห้าดอก
เอาของข่อยให้ห้าเอา
ค่ะ
ดูเรื่อง
ขอตัวช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้
โอ้ยมันแบบเป็นจังใดล่ะ
นี่เด้ผู้เพิ่นเบิ่งแม่น
ตัวใดล่ะคะพี่น้อง
ผู้เพิ่นประจำการอยู่วัดเพิ่นว่าตัวใดก็มนทการ
ห้าเจ็ดค่ะ
เพิ่นว่าตัวใดก็สิว่าตามเพิ่นทั่ว
เพิ่นว่า
เอาเอา
มาที่หลัง
บ่เห็น
ตาม
แหม
บ่ค่ะ
เอาตามเพิ่นแล้ว
บ่เห็นบ่
คอมเมนต์ในเด้อพี่น้องทางเพจนะครับทาง
บ่พี่บ่เห็นแหม
YouTube นำนะครับ
โอ้ก็เห็นผู้แม่นแม่น
มารุ่นมาหันรถค่ารถเขาเจ้าค่ารถพ่วงมาบ่ได้
อ๋อค่ะ นี่ เอฟ ซี เพิ่นเห็นตัวใดบ่น่ะเพิ่นคอมเมนต์มาบอกบ่
บ่ในคอมเมนต์นี่พากันเบิ่งอยู่ซื่อเด้เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้
เพิ่นว่าท่านเห็น
เราเพิ่นกับบ่ทันเห็นคือกันล่ะแต่เฮา
แสดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแม่นนี่บ่
อยู่ เหตุการณ์จริงยังเบิ่งยากอยู่นี่
แต่ว่า
เดี๋ยวไล่เรียงอ่านคอมเมนต์กันนะ
นุ่นที่ย่าบ่เห็นก็เว้าบ่เป็นนะคะถามคุณพี่นี่ล่ะค่ะ
พอเห็นดีบ่เนี่ยบ่เห็นคอมเมนต์เพิ่นดีบ่ แว่นตาไปอยู่พุ่นหมด
แต่แอดมินก็เห็นเลขหาชัดนะคะ ตัวสีดำๆเด้อค่ะเพิ่นว่าเลขมันจะอยู่เทิงน้ำตาเทียนนะคะ
อืม
เพิ่นให้ทาย
อืม
ให้ทายหลายเพิ่นบ่ให้ทายหลายนะคะเพิ่นให้ทายน้อยๆ
ห้าเกียรติ
เลขห้า
ห้าเกียรติก็เอาตามเพิ่นล่ะเพิ่นว่าเห็นคือกันเป็นตัวเดียวกัน ห้าเกียรติว่าสั้น
เพิ่นเพิ่นว่ามื้อเช้านี่มันชัดเฮามา นี่อาจจะบ่ชัดก็ได้เนาะ
เพิ่นอาจจะ จุ่ม
ขอแว่นตาเพิ่นเว้าหยังอยู่นี่
พรมน้ำมนต์แล้ว เอาเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิป บอก
เก้าหากับเจ็ดหาว่าซั่นเพิ่นว่านั่น
นั่น
บ่
นี่อืม
เก้าห้ากับเจ็ดห้า
เก้าห้ากับเจ็ดห้าว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มา พี่น้องท่านใดก็เอาตามกันไปเลยนะครับเด้อหรือบ่ตาม
นี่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 เบิ่ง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 ดีๆหันไปทางนั้นคือจังเลขเก้านี่
แม่นนะครับกุดแห่เนี่ยครับอย่ามองข้ามนะครับ กุดแห่เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เด้อครับเด้อกุดแห่นี่
ประวัติศาสตร์เด้
กุดแห่นี่ครับ บ่แล้ว พระอาจารย์เราเน้นหาเจ็ดทดี
แต่ว่าพี่พี่โนตเล่าเล่าบอกตลอดเล่าว่า
เจ็ดสี่ได้บ่ใช่ไหมเจ็ดสามมันน่ะเราก็เน้นเจ็ดสี่สี่เจ็ดเดี๋ยวมันออกเจ็ดสาม
เลขเจ็ด
เจ้าได้ติ
ตำบลหนอง
แน่
ตำบล
แม่นุช
เราเรา
หนอง
ได้อยู่
เคยบอก
ปลาตะเพียนจ้าวสันนั่นเจ็ดแล้วเลย
บอกเขาไว้อยู่ จ้า
เราเน้นตัวใด
พี่น้องคอมเมนต์มาแล้วนะครับ
ตัวใดเพิ่นส่วนมากเพิ่นเห็นตัวใดน่ะ
ตำบลหนองปลาตะเพียนน่ะ
เลขเจ็ด
เจ็ดเลขเจ็ด
แมนเลขเจ็ดเพิ่นเห็นเลขเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้าจ้าวสัน
อืม
แมนเพิ่นเห็นเจ็ด
เอาแม่นอีหลี
อืม
ห้า
เจ็ดหากับเจ็ดหาเนาะอย่าเว้าหลายตัวเนาะเว้าเจ็ดหาน้ำกันนี่ละ
ครับ อืมน้ำกันอุ่นรุ่น
เพราะว่ามื้อเช้านี่เพิ่นก็เห็นเจ็ดห้าแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เห็นเจ็ดห้าเนาะค่ะเอา
เอาเจ็ดหาน้ำกันมันค่อยบ่หลายตัว
สรุปเจ็ดห้าเนาะค่ะ
อยู่ที่ขันน้ำมนต์นะคะ วัดกุดแห่นะคะ
พิธีวางศิลาฤกษ์แม่นบ่ค่ะ มา
จากโมงจากโมง
สามโมงกว่าเกือบสี่โมงเลยจ้ะ
อืม เพิ่นบอกอยู่ดอกอาจารย์น่ะบ้านนี้เพิ่นลืม
สามโมงเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
เริ่มสนิทเลย เอามาเอาขันน้ำมนต์
ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่ขันน้ำมนต์เนาะค่ะเมื่อเช้านี้เพิ่นก็ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะคะเลขอยู่ขันน้ำมนต์แม่นุชเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ที่วัดนี่นะคะเพิ่นก็บอกว่าเมื่อเช้านี้ คนนะคะที่มาร่วมงานก็เห็นเป็นตัวเดียวกันหมดนะคะคือเจ็ดห้าเนาะค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ แอดก็จะนำตัวเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดอยู่ที่ขันน้ำมนต์ในพิธีวางศิลาฤกษ์เนี่ยแหละค่ะมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวาให้กันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้อาจจะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง